เมื่อวานพัดเห็นคนย้ายออกจากคอนโดพัดตอนเย็นเยอะมากค่ะ คือพัดก็ใจแป้วไปนิดนึงนะ แต่พัดจะพูดให้ฟังงี้ค่ะ เมื่อวานตอนที่เกิดแผ่นดินไหวอะพัดอยู่ชั้น 23 ที่ Central World ค่ะ ซึ่งมันก็มีความโอนเอ็นแบบข้างในอะค่อนข้างเยอะ พอพัดลงมาพัดก็มีคุยกับเพื่อนพัดที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกันค่ะ แต่อยู่ตึก 3 ชั้นอะเขาก็บอกว่าเขาก็รู้สึกถึงการไหวของแผ่นดินเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้รู้สึกแบบมากขนาดที่พัดรู้สึก ทีเนี้ยค่ะ คือพัดจะบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องของตึกสูงที่มันไม่ปลอดภัยนะคะ แต่ว่ามันเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ละตึกอ่ะมันจะมี natural frequency หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคาบธรรมชาติของแต่ละตึก ซึ่งเวลาที่คาบธรรมชาติของเราอะค่ะ มันไปสอดคล้องเหมือนไปเป็นคลื่นจังหวะเดียวกันกับแผ่นดินที่มันมีการไหวอะมันจะเรียกว่า resonance คือเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่มันเป็นคลื่นคาบยาวนะคะ มันจะไปสัมพันธ์กับตัวตึกสูงมากกว่า ตอนที่เกิดเรื่องเมื่อวานใช่ไหมคะ เหตุการณ์ที่เกิดอะมันเกิดที่พม่า ซึ่งห่างจากประเทศไทยอะประมาณ 1,000 กิโล เวลาที่มาถึงประเทศไทยอะมันก็เลยกลายเป็นคลื่นคาบยาว มันก็เลยทำให้ไปเอฟเฟกกับตึกสูงได้มากกว่า แล้วก็ทำให้เรารู้สึกอย่างชัดเจนว่า เอ้ย เวลาที่เราอยู่ตึกสูงมันค่อนข้างสั่นไหวมากกว่า แต่ในขณะเดียวกันค่ะ คือพัชจะบอกแบบนี้ว่าถ้าเกิดว่าแผ่นดินไหวเนี่ยมันเกิดเป็นคลื่นคาบสั้น หรือว่าเกิดตรงบริเวณที่เกิดขึ้นเลยอ่ะ มันจะเอฟเฟกกับตึกที่เตี้ยมากกว่า เพราะว่าความถี่มัน resonance กัน ทีนี้เดี๋ยวพัชจะขึ้นคลิปให้ดูนะคะว่าจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆ ไม่ใช่เพราะตึกสูง แล้วมันเลยสั่นมากกว่าเพราะโอนเอียงนะ เดี๋ยวลองดูในคลิปนี้นะคะ คือเราจะเห็นว่าแบบเมื่อ resonance มันตรงกันกับตึกสูงเนี่ย ตึกสูงจะสั่นเห็นไหมคะ เป็นแบบนี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามอ่ะที่คลื่นอ่ะมันถี่ขึ้นนะคะ มันแบบมันละเอียดขึ้นอ่ะ ตึกเตี้ยจะสั่นรุนแรงมากในขณะที่ตึกสูงอ่ะจะไหวเบามากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะคือว่าจะบอกว่าจริง ๆ แล้วอะค่ะ อย่าเพิ่งรีบขายคอนโดไปนะคะ เดี๋ยวพัดมีเคสให้ดูด้วยก็คือว่าทุกคนน่าจะรู้จักแบบตึก 101 ที่แบบไทเปใช่ไหมคะ คือจะบอกว่าไทเปอะค่ะเป็นแบบพื้นที่เนาะ demographic ที่ค่อนข้างมีความเสี่ยงในเรื่องของแผ่นดินไหว แต่เขาก็ยังสร้างตึกที่สูงเกือบที่สุดมาแบบในช่วงเวลาหนึ่งแหละ มันก็จะต้องมีความแบบกังวลที่จะสร้างเกิดขึ้นมาใช่ไหมคะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอะค่ะ มันเป็นเรื่องของ resonance จริง ๆ คือการสร้างตึกเนี้ยขึ้นมาคือวิศวกรนะคะเขาก็มีtrick ในการสร้างอะโดยการที่ตึกสูงมากก็จริง แต่มีตุ้มที่เป็นตุ้มแบบว่าอยู่ข้างในค่ะ เป็นตุ้มน้ำหนัก สร้างขึ้นมาเพื่ออะไรรู้ไหมคะ เพื่อทำให้คลื่นคาบความถี่ของตึกอะกับตุ้มไม่สอดคล้องกัน เมื่อไม่สอดคล้องกันจะเป็นการขัดจังหวะกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่แบบว่าพื้นอะมันแบบมีการสั่นมาสอดคล้องกับตึก ตุ้มเนี้ยจะทำหน้าที่ไม่สอดคล้องปุ๊บ มันก็จะเป็นการขัด เหมือนเป็นการแบบเหมือนคนเต้นคร่อมจังหวะหรือเหมือนเวลาเราแกว่งชิงช้าแล้วมีคนที่แกว่งไม่เก่งอ่ะมันเหมือนรั้งชิงช้าเราอ่ะทำให้การแบบกระพือของมันอ่ะเบาลงค่ะ เหมือนยั้งเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะพัดก็เลยจะบอกว่าใครนะคะที่แบบเตรียมตัวจะขายคอนโดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยจะต้องอยู่ตึกสูงไม่ไหวแล้วไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยพัดจะบอกว่าเราลองมาศึกษาตรงนี้ดูก่อน คือจริงๆมันยังไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นค่ะ แต่พัดเข้าใจถึงคนที่กลัวนะคะ เพราะว่าตัวพัดเองอ่ะพัดก็อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหมอยู่ชั้น 23อ่ะณจังหวะที่มันไหวอ่ะพัดก็ใจหายเหมือนกัน คือตอนแรกไม่ได้รู้ตัวว่าแบบตัวเองกลัวค่ะ แต่ว่าพอลงมาข้างล่างอ่ะรู้เลยว่ากล้ามเนื้อมันทำงานผิดปกติ หมายถึงว่ามันตึงไปหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็จะบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็เอาใจช่วยทุกคนที่แบบเหมือนผ่านแบบสถานการณ์นี้มานะคะ